สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
วัดหัวลำโพงพระรามสี่สามย่านกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ หลังเพจ Facebook กูอีแฉบวกหมดไม่สนใคร โพสต์ข้อความกล่าวหาพระภิกษุรูปหนึ่งว่าโกงเงินวัดจำนวนมหาศาลกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท และยังมีความสัมพันธ์กับสีกาหลายคนจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ข้อความที่ถูกเผยแพร่ระบุว่าพระรูปดังกล่าวมีลูกเมียถึงสามคน พร้อมทั้งอ้างว่ามีบ้านและทรัพย์สินจำนวนมากที่ได้มาจากเงินของวัดอย่างไรก็ตามข้อมูลดังกล่าวถูกตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือ เนื่องจากไม่มีหลักฐานยืนยันที่ชัดเจน ล่าสุดพระธรรมสุธีเจ้าวาดวัดหัวลำโพงพระอารามหลวงและเจ้าคณะภาคหนึ่งอายุ แปดสิบสอง ปี เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าพระครูปริยัติวัฒนกิจอายุ หกสิบหก ปี ซึ่งถูกพาดพิงนั้น เป็นพระที่บวชตั้งแต่วัยเยาว์ มีความรู้ทางธรรมและทางโลก อยู่ในตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาส ทำหน้าที่เลขานุการและดูแลกิจการภายในวัด โดยเฉพาะงานฌาปนกิจศพ เจ้าอาวาสยืนยันว่าพระครูปริยัติวัฒนกิจไม่เคยมีเงินวัดหรือมีอำนาจจัดการบัญชี เพราะการเบิกถอนเงินทุกครั้งต้องใช้บัตรประชาชนและลายเซ็นของเจ้าอาวาสเพียงผู้เดียว จึงไม่มีทางที่จะเกิดการยักยอกเงินจำนวนมหาศาลได้ อีกทั้งรายได้ของวัดก็ไม่สูงถึงหลักร้อยล้าน เนื่องจากค่าใช้จ่ายประจำเดือน เฉพาะค่าน้ำค่าไฟก็สูงถึง สองแสน ถึง สามแสน บาทแล้ว สำหรับข้อกล่าวหาเรื่องมีความสัมพันธ์กับสีกาพระธรรมสุธีปฏิเสธชัดเจน โดยระบุว่าผู้หญิงที่เห็นอยู่ใกล้ชิดกับพระครูปริยัติวัฒนกิจเป็นเพียงญาติพี่น้องเท่านั้น หากมีคนงานในวัดบางรายถูกนำไปพาดพิงว่าเป็นสีกา ก็อาจมาจากความขัดแย้งส่วนตัวในการทำงาน ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องชู้สาวแต่อย่างใด เจ้าอาวาสกล่าวเพิ่มเติมว่าตั้งใจจะอโหสิกรรมให้กับผู้ที่นำข้อมูลเท็จมาเผยแพร่ แม้ยังไม่คิดดำเนินคดี แต่ย้ำว่าการกล่าวหาใครต้องมีหลักฐานชัดเจน พร้อมเผยว่าพระครูปริยัติวัฒนกิจได้ยืนยันต่อท่านโดยตรง ว่าเรื่องทั้งหมดไม่เป็นความจริง เพียงแต่ขณะนี้ยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
แล้วฉันเป็นประธานเซ็นอนุมัติที่ทำได้มันทำได้ยังไง
อ๋อ
เออเป็นยังไงเป็นขั้นตอนมันยังไง
คือรับเงินมาเสร็จแล้วก็ปิดบัญชี
รับเงินมาก็ปิดบัญชีเลย แล้วก็ รับเท่าไรเหลือเหลือของวัดเข้าฝากแบงค์เลย
อืม
ไม่มีเงินเก็บเงิน
คือ คือจะ
ครับ
ฉันยังไม่ได้ยุ่งเงินเลย
คือแกจะรับผิดชอบเฉพาะเรื่องงานศพถูกไหมครับ
เอองานศพแบบท่านเอง
อืม
ไอ้ที่รับงานศพมันทิ้งก็ดุด่าว่ามั่งอะไรมั่งท่านเองไอ้รับเงินรับแป๊บเดียวพอรับปรับก็ปิดบัญชี
เรื่องงาน
ครับ
เหลือก็ฝากแบงค์เลย
แต่เรื่องทำบัญชีของวัดแกไม่ได้ทำ
เออของวัดที่บัญชีวัดดิบัญชีของวัดแล้วเบิกไม่ได้เราก็ต้องเจ้าอาวาส
บัญชีวัดไวยาวัจกรดูแลหลัก
เออบัญชีวัด
ใช่ไหมครับ
ก็ไปที่นี่แล้วก็อยู่ที่นี่แล้วเวลาเบิกเบิกก็ต้องทำต้องเบิก อืมก็มาเบิกเบิกมาเอาบัตรประชาชนเดี๋ยวนี้ธนาคารต้องมีบัตรประชาชนกับพระไปนะเจ้าอาวาสนะ
ต้องเป็นท่าน
เออองค์เดียวอืมเบิกมาก็จ่ายอะไรก็จ่ายตามนั้นเนี่ย
อืมคือเขาบอกว่าเนี่ยองค์ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
ไอ้หนุ่ม พูดตรงเดชไปโถเอ้ยนี่
ใช่ เนี่ยท่าน
นี่ พูดตรงเดชเนี่ย
เนี่ยเพจนี้นะผมไม่เกี่ยว
กัน คือบางคนน่ะใช้แต่อารมณ์บางที่ว่าที่ว่าดุมั่งด่ามั่งอะไรทำงานเนี่ย ทำงานดุมั่งด่ามั่งอะไรมันก็มันธรรมดาเขา ทำงานดีๆก็ไม่ว่าแล้ว เพราะนักข่าวพูด ออกความเป็นจริงให้โยมนะ ความจริงมันจริงจะไม่ตายโยมแล้ว
คือว่า
เรา
ทางวัดมีมีศัตรูมีอะไรอย่างนี้ครับมีมี
นะ
คนที่ไม่ชอบหรือว่าอย่างไร
มันก็คงมีนะโยมคือไอ้โยมไอ้คนเรามันคนงานทำงานเข่งเครียดไปตรงไปมันก็ว่า
อืม
ในคนงานที่นี่เราก็ไม่ใช่แบกศพนั่นศพเท่านั้นเองเผาศพเท่านั้นเนี่ย จริงๆไม่ถูกใจมันก็โดว่าแล้วเราถือว่าให้ด้านบริการเป็นสิ่งสำคัญด้านบริการญาติโยมที่มางานศพเนี่ย เราต้องเมตตาเขาส่งเคราะห์ไปตาม อัตภาพแต่เขาจนเรามีแล้วก็ช่วยเหลือเขาเดี๋ยวนี้ข้าวของมันก็แพงโยม แต่โดยมากที่มันแพงเนี่ยมันไม่ใช่วัดแพงนะบางทีเจ้าภาพก็สั่งสั่งสั่งเวลาคิดเงินมันแพง
คือวันนี้ท่านเจ้าอาวาส บอกว่า หมายความว่าคือเรื่องที่ออกปรากฏเป็นเพจไปคือเป็นไม่ได้ไม่ได้เป็นของ เป็นความเท็จใช่ไหมครับ
ฮะ เป็นความเท็จโยมไม่ว่า
ความเท็จ
คือไม่จริงคือฮะ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
เราไม่นอนใจได้รับข่าวแล้วต้องรีบแก้ไข
ครับ
คือมันไม่จริงอย่างที่โยมที่ที่คนอ่านข่าวนะ
ครับ
ที่ที่ฉันดูนะว่าจะมีนิ้วตัวอีสอดมีอะไรไม่จริงหรอกโยม
ครับผม
อืม อืม
แต่ว่าเราก็ไม่นิ่งนอนใจก็จะดำเนินการตรวจสอบ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
โอเคครับ
ไม่จริงเราแต่จริงเราทั้งนี้เราก็นั่นได้ทั้งพระเราไม่มีอะไรนะ มีไอ้คนให้ร้ายไปเสียเนี่ยมี ธรรมดาต้องเรียกเวรสำนักงานเนี่ยต้องมีคนงานยืนประจำคนละเดือนละเดือน
อืม
ไปเช็ดไปถูทำความสะอาดอะไรเนี่ยเป็นอย่างนั้น
อย่างอย่างผู้หญิงมีสักกี่กี่คนได้ครับที่เป็นคนงาน
ไม่ใช่ คนงาน
ที่คอยดูแลพระสงฆ์เนี่ยครับ
ไม่ก็ประจำตลาด
อ๋อประจำศาลา
เออเออจำตลางานจบแล้วใครอยู่เวรก็อีกคนไม่อ่าอ่า ไอ้ที่มาส่งเนี่ยเป็นเป็นเป็นโรงครัวกลาง
ครับ
อ่าเป็นโรงครัวกลางแล้วเอาอาหารมาส่งส่งพระเจ้าหน้าที่ด้วยและส่งอาตมาด้วยและส่งพระเณรที่เรียนสือด้วยกระต้มเช้าอ่ะ
อืม
เป็นอย่างนั้นอ่า
อืม แล้วมีสีกาที่ไม่ใช่คนงานเนี่ยใกล้ชิดกับพระลูกวัดรูปนี้ไหมครับ
ไม่ว่าไม่ว่าว่าเนี่ยมีนานๆมาครั้งอ่ะญาติพี่น้องนานๆมาครั้งอ่ะอย่างเงี้ย
เป็นญาติพี่น้องเหรอครับท่าน
ไอ้ คนรู้จักที่ก่อนไม่เคยอยู่ที่วัดคนรู้จักกันแต่คนรู้จักคนนั้นแต่ก็รู้จักเพราะอันก่อนลูกมันก็แม่มันก็เป็นคนงานที่นี่ใช่ไหมเนี่ยจะรู้จักคุ้นเคยกันเท่านั้นเอง
อืม อืมอืม
ฉันอยู่นี่มานานเลยต้องโอ้โหตั้งมาแต่แต่สูงสองรู้จักปู่ปู่ย่าย่าพ่อแม่พ่อแม่ตายเอาลูกหลานมาทำงานอะไรแบบนั้นนะ
ครับ ก็คือ ท่านคือคือปฏิเสธข่าวว่าที่เกิดกระแสตอนนี้มันเป็นข่าวลือใช่ไหมครับท่าน
เป็นข่าวลือว่าคนอีสานฉันว่ามันจริงไม่จริงก็ฟังดีกว่านี้ดีใจดีดีทำงานดี
ท่านนิสัยเป็นยังไงฮะ
ดีใจดี
ช่วยงานวัด
เหมือนว่าตามอยู่ที่ธนาคารหมดฉันเองไม่ได้แตะต้องเงินนั้นไม่ได้เก็บเงินนะ
แล้วท่านผู้ช่วยเป็นคนทำบัญชีด้วยไหมครับ
ไอ้คนทำบัญชีเป็นพระทำบัญชีมันเอาทำบัญชีทำแต่ทำใบเสร็จเฉยๆ
ครับ
เออทำใบเสร็จทำใบเสร็จว่าอืมวันนี้จ่ายอะไรจ่ายอะไรเรามีบัญชีเลี่ยมทำบัญชีรับอะไรอ่ะไม่ใช่รับจ่ายจ่ายโน่นจ่ายนี่มาไปชมจริง <coughs> ไปชมอีกทีนี่นั่นเอง
อ๋อคือท่านผู้ช่วยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่อง
เออจะไม่เกี่ยวจะไม่เกี่ยวอ๋อองค์นี้ก็ไปพูดทำควบคุมกันเนี่ยองค์เนี้ยองค์นี้กับองค์ที่นั่งนี่นะก็ เอาครูอาทรสารกิจท่านก็ควบคุมดูแลดูอยู่ ไอ้ฉันมีหน้าที่สิ้นเดือนจะเบิกอะไรอาจจะว่าเบิกได้มาแล้วก็จ่ายมาฉันก็ทำเซ็นชื่อให้แล้วก็ทำบัญชี
ท่านผู้ช่วยนี่อยู่ที่วัดนี้ประมาณกี่
ว่าเช่าหลายองค์เหมือนกันนะมีเสียองค์นี้มันมีชื่ออยู่นั่นเนี่ย
องค์ที่ปรากฏเป็นข่าวเพจ
องค์ที่มามาข่าวที่อยู่ที่ติว่ายังไม่ไหนย้อนมาเออ แต่เคยท่านบอกว่าเอามาให้ดูเจ้าเลยขอพักหน่อย เดี๋ยวจะบอกยังไม่รู้บอกว่าเดินเข้ามาก็ผมพูดความจริงไม่เป็นไรแล้วผมไม่ได้ว่า ยุติธรรมแล้วชอบยุติธรรมแล้วอาตมาเคยเตือนด้วย ทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ขยันและมีเมตตาจิตกับญาติโยมที่มาในงานศพ คนไหนจนเราก็ช่วยเหลือตามสมควรเพราะว่าเขาอธิว่าเรามันน้ำไฟมันแพง
ครับ
เพราะว่าทุกศาลามีแอร์อย่างนั้นนะที่ญาติโยมเปิดก็ต้องเสียตังค์
ครับ
มันไปเป็นอย่างนี้นะมันไป ตอนนี้ช่วงนี้ก็ศพไม่ค่อยจะมี
ครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ ไม่เหมือนสมัยก่อนนี่เดี๋ยวนี้วัดมันเจริญหมดแล้วแถวแถวชานเมืองเนี่ยเขามีเมนมีเมินศาลาดีๆเนี่ยจริงเข้ามาในเมืองกรุงเนี่ยมันจริงอ่ะ รถรามันติดมันเป็นอย่างนี้
ครับ อย่างนี้ท่านเจ้าว่าจะไปตรวจสอบอีกไหมครับหรือว่ายังไง
ว่าอย่างนี้เราก็เราก็ไม่รู้ตัวโตใครว่าใครใครก็ไปไปตัวเทพไปก็ไม่รู้อาตมาไม่ทราบอ่ะ
ครับ
อาตมาเพิ่งรู้เมื่อเช้าใช่อาตมาก็ ไปผ่าตามาก็ตาต้อ มันเลยไปไหนออกไปไหนไม่ได้มันเนี่ย ตาต้อก็มันก็ต้องให้อ่าออกตาอยู่เรื่อยๆแล้วว่าอาบน้ำไม่ให้ไม่ถูกน้ำเป็นอย่างนั้น
คือเราก็ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงไปแล้วใช่ไหมครับ
ฉันดู ไม่รู้ตรวจสอบที่ไหนต้องเข้าไปสืบดูก่อนนะ
ครับเราก็เลยจะได้ดำเนินการ
อ่าต้องไปสืบเออฉันไม่รู้ไอ้พวกนี้มันปล่อยข่าวเนี่ยนะ
ครับ
มันปล่อยข่าว แต่ว่าเรามีระเบียบไปเถอะถามว่ามีระเบียบมีกฎเกณฑ์เรียกมาคุยได้วันนี้องค์นี้องค์ไปพ่อผู้อาทรแกสุขภาพไปเดือไม่ค่อยดี
ครับ
ทีนี้ก็ให้พักงานให้นี่มาช่วยดูแล ไม่มีอะไรโยมดูข่าวทำมาตกเออตกใจมัน
อยากฝากอะไรถึงคนที่เอ่อดูอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เอออาตมาก็ขอ ความเป็นธรรมให้ญาติโยมคือจะเชื่ออะไรจะเชื่อเชื่อด้วยเหตุผลจะเชื่องมงายคนเดี๋ยวนี้มันออกข่าวให้เสียทางที่เสียที่ดีไม่ค่อยออกข่าวให้นะ แต่ว่ามันคนไม่หวังดีนี่ทำให้ความเดือดร้อนเนี่ย มันธรรมดาโยมคนทำงานมาถูกดีก็เสมอตัวไม่ดีก็ถูกด่า เป็นอย่างนี้ต้องอดทนนะโยม มีอะไรช่วยก็ข่าวก็บอกความจริงไปนะโยมนะ